All I have one lousy dime, honey. All I have one lousy dime, babe. All I have one lousy dime, gonna ride that train if I ride the blind, honey, baby mine. What you gonna do when you're left alone, honey? What you gonna do when you're left alone, babe? What you gonna do when you're left alone? Sit around and count the days I'm gone, honey, baby mine.
โอเคครับผมอยากจะถามลุงประสงค์นะครับว่าถ้าเกิดว่าลูกของลุงประสงค์เนี่ยไม่เชื่อฟังคุณประสงค์แล้วคุณจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ ระหว่างข้อหนึ่งปล่อยเขาไป สองกักบริเวณสามหักค่าขนม หรือสี่ตีบ่นสั่งสอนครับ
ทีนี้เลือกบ่นให้เขาฟังให้เขาคิด เหมือนกับพระเจ้าทรงตีสอนเรา ชนิดนั้นคือว่า ต้องมีบทลงโทษชนิด อื่นๆบ้าง
ถ้าเลือกได้ระหว่าง ลูกอยู่บ้านทุกวันกินข้าวด้วยกันทุกวัน หรือข้อสองลูกไม่ค่อยอยู่บ้านแต่มีของกลับมาฝากบ่อยๆ คุณจะเลือกข้อไหนคะ
อืม อาจจะเลือกข้อหนึ่งนะครับ สถาบันครอบครัวเป็นเป็นหลักใหญ่ ถ้ามีของกลับมาแล้วนานๆกลับมาทีหนึ่ง เป็นเดือนหรือเป็นปีกลับมาทีหนึ่งมีของฝากมันก็ดีแต่มัน มันรู้สึกมันขาดหายไปบางอย่าง ถ้าเขาสามารถอยู่หรือกินข้าวด้วยกันได้ บ่อยเท่าไหร่ได้ก็ยิ่งดี เพราะการกินข้าวด้วยกัน มันก็มีการสื่อสารพูดคุย จะทำให้ เห็นปัญหาบางอย่างหรือรู้ถึง บางอย่างที่เขาจะพูดออกมาในช่วงเวลานั้น เป็น ความสัมพันธ์ ในครอบครัวครับ
เวลาว่างเนี่ยระหว่างคุณคุณประยงกับลูกนะครับอยากจะใช้เวลาทำทำอะไรมากที่สุด เวลาอยู่กับลูกอะครับ ระหว่างข้อแรกเล่นด้วยกันข้อสองตกปลา ข้อสามดูทีวีอ่านหนังสือหรือข้อสี่กินข้าวด้วยกันครับ
ถ้าเวลาว่างมากผมกับลูกนี่ก็จะชอบไปเอ่อทานข้าวด้วยกันนะครับ ที่ทานข้าวด้วยกันเนี่ยช่วงนี้เราจะมีเวลาแบบ แบบได้คุยกันนะครับ เพราะว่าถ้าเวลาอื่นก็ไม่ค่อยมีเวลาผมไปทำงาน อ่าเพลียๆกลับมาก็ต้องพักแล้ว ก็ทานข้าวก็เขาก็ทานกับผมแล้วผมก็จะได้มีโอกาสได้คุยกับเขาได้ถามถึงปัญหาของเขาอะไรกันก็ก็ตอนนี้แหละครับ
สิ่งที่คาดหวังกับลูกที่สุดคืออะไรนะครับหนึ่งเป็นคนดี สองเป็นคนเก่ง สามสุขภาพแข็งแรง สี่ความกตัญญูครับ
อืม เลือกยากครับ <laughs> เอ่อเอากตัญญูแล้วกันครับ
ครับ ก็ แท้จริง นะหลายๆพ่อแม่ก็คิดว่าไม่อยากคาดหวังอะไร ก็เลี้ยงลูกให้มันโตไปก็พอแล้วนะมันรู้รู้จักที่จะดูแลตัวเองได้เลี้ยงตัวรอดก็น่าจะพอใจนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่าเลี้ยงลูกที่สำคัญก็คือ เอ่อ ให้เขา เอ่อรู้จักรักพระเจ้า นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเขารู้จักและก็รักพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่เราจะเบาใจ นะครับ แล้วก็ เมื่อ เอ่อเขาโตขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับถ้าลูกเรา เอ่อยอมทุ่มเทกับพระเจ้านะรับใช้พระเจ้าหรือว่าถวายทรัพย์เพื่อพันธกิจของพระเจ้า ผมก็รู้สึกยิ่งสบายใจขึ้นเพราะว่า เอ่อไม่ใช่ผมไม่สามารถอยู่กับลูกได้ยาวนานนะและผมก็ไม่มีพรเยอะแยะที่จะอวยพรหรือว่าให้กับเขา แต่ว่าพระเจ้า จะเป็นผู้อำนวยพระพรพระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลเขาตลอดไป นั่นก็เป็นสิ่งที่คาดหวังนะครับ
<laughs>
เหน็ดเหนื่อยสู้ทนพ่อยอมทุกอย่างให้เราได้เรียนมีความรู้มีวิชาโดดเดี่ยวเดียวดายพ่อยังคงอยู่รักเราช่วยเราไม่จากไปไหนไม่เคยรักเจ้าเหนือสิ่งใดแค่นี้ยังน้อยไปอยากเห็นเจ้าเติบโตพ่อยอมทุกอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายพ่อยังคงอยู่รักเราช่วยเราไม่จากไปไหนไม่เคยรักเจ้าเหนือสิ่งใดแค่นี้ยังน้อยไปอยากเห็นเจ้าเติบโตรักเจ้าเหนือสิ่งใดแค่นี้ยังน้อยไปอยากเห็นเจ้าเติบโตพ่อยอมทุกอย่าง
เหน็ดเหนื่อยสู้ทน พ่อยอมทุกอย่าง
สุขสันต์วันพ่อ เฮ้!